แมวป่าที่พิเศษที่สุดอีกชนิด ซึ่งขึ้นชื่อในเรื่องของขนที่ยาวและหนา บวกกับอารมณ์ร้ายที่น่ารังเกียจอย่างมาก ในบรรดาญาติสนิทของมันแล้ว บางทีมันอาจจะอยู่ในอันดับที่เชื่องช้าที่สุด แต่สิ่งนี้ก็ไม่ได้ขัดขวางไม่ให้มันประสบความสำเร็จในการล่าเหยื่อ และยังเอาชีวิตรอดในสภาวะที่เลวร้ายได้อย่างยอดเยี่ยม สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาที่มีประโยชน์อีกครั้ง วันนี้เราจะทำความรู้จักกับสิ่งมีชีวิตที่มหัศจรรย์อีกชนิด นี่คือสัตว์นักล่าที่มีทั้งความน่ารัก และทั้งสวยงามอย่างไม่ต้องสงสัย พบกับชีวิตของแมวพัลลัสกันค่ะ แมวพัลลัสเป็นหนึ่งในแมวที่มีขนาดเล็กที่สุดในตระกูล ด้วยความยาวของลำตัวประมาณ ห้าสิบ เซนติเมตร และมีน้ำหนักได้ถึง ห้า กิโลกรัม ถึงแม้เรื่องนี้มันไม่ได้แตกต่างจากแมวบ้านมากนัก แต่ด้วยสภาพแวดล้อมที่ยากลำบาก แมวชนิดนี้จึงมีชั้นไขมันที่หนากว่า และมีขนที่นุ่มฟูอย่างมาก ซึ่งจะช่วยเพิ่มขนาดลำตัวของมันเมื่อมองจากภายนอก ด้วยสภาพแวดล้อมที่เลวร้าย ทำให้แมวพัลลัสมีขนที่หนาที่สุดในบรรดาแมวทั้งหมด จะช่วยให้อยู่รอดท่ามกลางน้ำค้างแข็งที่รุนแรง ซึ่งเป็นเรื่องปกติของที่อยู่อาศัยของแมวเหล่านี้ แมวพัลลัสสามารถพบได้ในพื้นที่ขนาดใหญ่ของเอเชีย ตามทุ่งหญ้าสเตปกึ่งทะเลทราย และแม้แต่บนภูเขาที่ความสูง ห้าพัน เมตร ทั่วร่างกายถูกปรับให้คงไว้ซึ่งความร้อนและพลังงาน กับอุ้งเท้าที่มีขนาดเล็ก จะช่วยลดการสูญเสียความร้อนเพิ่มขึ้น แต่กลับทำให้แมวไม่สามารถใช้ความเร็วได้เต็มที่ ดังนั้นมันจึงใช้วิธีการพรางตัวอยู่กับที่มากกว่า ซึ่งมันจะใช้วิธีแนบชิดกับหิมะมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เนื่องจากพืชพันธุ์ที่กระจัดกระจาย จึงช่วยในการพรางตัวได้ดียิ่งขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เมื่อมันนอนแผ่ลำตัวกระจายไปทั่วหิมะ แล้วมันจะกลมกลืนกับหินจำนวนมากที่ยากต่อการสังเกตเห็น การพรางตัวจะช่วยให้พ้นจากสายตาของผู้ล่า เพราะนกอินทรีท้องถิ่น และแม้แต่สุนัขจิ้งจอกจะไม่พลาดโอกาสนี้ เมื่อสถานการณ์เริ่มอันตรายเกินไป มันสามารถอยู่นิ่งๆได้นานหลายชั่วโมง แม้แต่ชั้นหิมะปกคลุมก็ไม่ทำให้มันขยับไปไหนได้ สัตว์ที่ระมัดระวังเช่นนี้ ต้องการที่พักพิงที่ดีที่สุดสำหรับมัน นอกจากรอยแยกในหินแล้ว มันยังอาศัยโพรงของบ่าง แบดเจอร์ และสุนัขจิ้งจอกเป็นที่อาศัย การพรางตัวก็มีบทบาทสำคัญในการล่าเช่นกัน ด้วยขาที่สั้นและมองไม่เห็นได้ง่าย แต่หิมะที่หนาก็มักจะทำให้สถานการณ์ลำบากยิ่งขึ้น เมื่อเริ่มฤดูร้อน แมวตัวนี้จะเปลี่ยนไปจนแทบจำไม่ได้ อุณหภูมิอากาศอาจสูงถึง สี่สิบ องศาเซลเซียส ในเวลานี้แมวจะสูญเสียน้ำหนักถึงครึ่งหนึ่ง เพราะการหายไปของไขมันส่วนเกิน และขนที่น้อยลงเท่านั้น จะทำให้แมวสามารถอยู่รอดจากความร้อนที่แผดเผาได้ ฤดูร้อนการพรางตัวจะมีประสิทธิภาพมากขึ้น เพราะไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะมองเห็นในทุ่งหญ้าสเตปที่มีลมพัดแรง หูที่ตั้งไม่เพียงแต่ช่วยรักษาความร้อนเท่านั้น แต่ยังช่วยไม่ให้มันโดดเด่นมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในกรณีที่ไม่มีที่กำบังจากสายตาผู้อื่น มันไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะเข้าใกล้สัตว์ฟันแทะที่ระแวดระวัง ถึงแม้จะมีขนาดเล็ก แต่การได้ยินของพวกมันก็ว่องไวอย่างไม่น่าเชื่อ ฝ่ายผู้ล่าก็มีความอดทนเช่นกัน โดยมันจะพยายามโจมตีอยู่หลายครั้งจนกว่าจะจบลง แมวพัลลัสยังมีบางอย่างที่แตกต่างจากหญ้าส่วนใหญ่ เพราะมันมีรูม่านตากลม ซึ่งผิดปกติมากสำหรับแมวตัวเล็ก ลูกแมวจะปรากฏตัวในช่วงปลายฤดูใบไม้ผลิ โพรงที่ซ่อนตัวอย่างระมัดระวัง กลายเป็นที่หลบภัยที่ยอดเยี่ยม ในการช่วยชีวิตสัตว์จากฤดูร้อนและผู้ล่ามากมาย ตั้งแต่เดือนแรกของปี ชีวิตของทารกจะผสานเข้ากับพื้นที่โดยสัญชาตญาณ แต่อย่างที่ควรจะเป็นสำหรับลูกแมว ไม่ช้าก็เร็วพวกมันจะลืมเกี่ยวกับอันตราย และเริ่มสนุกสนานไปกับการฝึกฝนทักษะการล่าสัตว์ทีละขั้นตอน เมื่อเริ่มโตขึ้น ลูกแมวก็เริ่มออกล่ากับแม่ของมัน สมาธิเป็นสิ่งสำคัญสำหรับการล่า แม่แมวจึงไม่สนใจทารกที่อยู่ข้างหลัง มันมุ่งความสนใจไปที่งานทั้งหมดเท่านั้น เพราะความล่าช้าเพียงเล็กน้อย ก็อาจล้มเหลวได้ แม้แต่นักล่าที่ไม่โดดเด่นเช่นนี้ ก็ใช้ความพยายามเพียงหนึ่งในสามครั้ง ที่จบลงด้วยความสำเร็จ แมวพัลลัสจับสัตว์ฟันแทะได้ประมาณห้าตัวต่อวัน แต่ถ้ามีลูก แม่แมวจะถูกบังคับให้ล่าตลอดเวลาที่มีเวลาว่าง ซึ่งแม่จะใช้เวลาส่วนใหญ่ในการค้นหาและติดตามเหยื่อ แต่ความคิดทั้งหมดอาจพังทลายลงในวินาทีเดียว เช่นเดียวกับแมวชนิดอื่น การล่านั้นมาพร้อมกับการกระตุกที่ปลายหาง เป็นที่เชื่อกันว่า ด้วยวิธีนี้นักล่ากำลังเตรียมกระจายน้ำหนักตัว และคำนวณวิธีของการกระโดด เทคนิคดังกล่าวดูเหมือนจะสะกดจิตเป้าหมายอีกด้วย ตำแหน่งของหางที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา จะช่วยเบี่ยงเบนความสนใจทั้งหมด ดูเหมือนว่าหนูจะประเมินระดับความอันตรายของวัตถุที่ไม่คุ้นเคย โดยไม่สนใจแมวที่อยู่ต่อหน้า และสิ่งนี้ทำให้นักล่ามีโอกาสจับเหยื่อได้สำเร็จ ทุกๆ สองถึงสาม วัน ครอบครัวจะถูกบังคับให้เปลี่ยนที่พักพิงเพื่อการค้นหาอาหาร และไม่ดึงดูดความสนใจของผู้ล่ามากเกินไป ลูกแมวเติบโตอย่างรวดเร็ว และในไม่ช้า พวกมันก็เชี่ยวชาญเทคนิคการเคลื่อนไหวของนักล่าแล้ว เหยื่อตัวแรกกลายเป็นเรื่องยากสำหรับนักล่าฝึกหัด นักล่าอายุน้อยยังคงไม่สามารถอวดความเร็วในการตอบสนองได้ แต่อีกไม่นาน ผู้ที่อดทนที่สุดจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน วัยรุ่นมีเวลาเหลือน้อยเต็มที พวกมันจำเป็นต้องสะสมไขมันสำรอง เพราะพวกมันต้องอยู่ลำพังให้ได้ในช่วงฤดูหนาว แม้จะเป็นเด็กเรียนรู้เร็ว แต่มีเพียงหนึ่งในสามเท่านั้นที่ชีวิตถูกกำหนดให้อยู่รอดในปีแรก แม่แมวจะทิ้งลูกแมวไว้ แต่เพื่อให้พวกมันมีโอกาสรอดชีวิตมากขึ้น มันจึงยอมสละความเป็นอยู่ที่ดีของตัวเอง ต้องย้ายจากสถานที่ที่เต็มไปด้วยที่พักพิงและอาหารมากมาย ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา แมวพัลลัสเกือบจะหายไปจากที่ราบกว้างใหญ่แห่งนี้ เนื่องจากการแทรกแซงของมนุษย์ จึงทำให้พื้นที่อาศัยของพวกมันมีขนาดเล็กลง ในปัจจุบันมีประชากรประมาณ ห้าหมื่น ตัว การรักษาความลับและที่อยู่อาศัยที่ยากต่อการเข้าถึง จะทำให้แมวที่ไม่เหมือนใครตัวนี้สามารถมีชีวิตอยู่ได้ ท่ามกลางวิถีชีวิตที่เปลี่ยนไปของโลกในปัจจุบัน ถ้าคุณชื่นชอบในเรื่องราวของเรา ฝากกดไลค์และสนับสนุนช่องของเราด้วยนะคะ สาระน่ารู้ยังรอคุณอีกมากมาย สวัสดีค่ะ